จ่าสอบเป็นนายร้อย จ่าที่ศูนย์ปืนใหญ่นี่บอกว่าหลวงพ่ออีก 2-3 ปีอายุผมเกินแล้วสอบนายทหารไม่ได้ เสียไป 20,000 ก็ไม่ได้ อย่าไปพูดเรื่องเสียเงินเสียยี่ห้อทหาร สองคนผัวเมียสวดมนต์ได้ไหม ต้องได้แน่สวดสองคนเลย พวกทหารศูนย์ปืนใหญ่เขาบอกสงสัยบ้านจ่านี่ถ้าจะบ้าแล้วพอผัวจะไปทำงานนี่แม่อีหนูมาสวดมนต์แทนฉันจะไปทำงานเมียก็สวดใหญ่ เพื่อนๆมาเยี่ยมไปเถอะขาขาดไป เคยไปเล่นไพ่ด้วยกัน เลิกเล่นมานั่งสวดมนต์ ในที่สุดสอบได้สอบนายทหารได้เดี๋ยวนี้เป็นพันตรีไปแล้ว แล้วร่ำรวยมีเงินให้นายทหารกู้จากคนนี้พอสวดมนต์มีเงินและมีไร่ที่อำเภอพัฒนานิคมมีสวนมะพร้าวเยอะแยะมันเป็นความจริงขึ้นมาไม่ใช่ขลังด้วยคาถาแต่ขลังด้วยสติสวดมนต์แล้วก็มีสติขึ้นมาปัญญาก็เกิด สอบเขียนก็ได้เลยตอนเสียเงิน 20,000 ไม่ได้เขาบอกข้อสอบให้ยังไม่ได้ บอกสวดพุทธคุณเข้าได้ทุกรายอาตมาอบรมนักศึกษาที่มานี่ติดตามโดยต่อเนื่องไม่ใช่ไปบอกขอกฐินผ้าป่าต้องการประเมินผลขอให้เธอทำตาม บางคนบอกว่าฉันเรียนสำเร็จวิชาครูมาทำอะไรไม่ได้ บอกหนูไม่จำเป็นต้องเป็นครูมานั่งกรรมฐานสวดมนต์เข้า ไม่จำเป็นต้องวิชาที่เรียนตรงเลย มันจะเกิดมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือผลักดันไปจนได้โดยวิธีนี้